โอ้ยเกือบมาได้เกือบมาได้ตัวใหญ่สามตัวกันเจ้า อืม นี่ก้านี่ก้านี่ก้า อุ้ย กี่ตัว สองตัว สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้น้ำเริ่มแห้งเห็นแล้วเนาะ อ่าแห้งลงไปบ่ปอเยอะเจ้า เพราะว่าน้ำทะอ่อย อ่าทยอยแห้งเนาะมาแห้งที่ละหวบหาบเนี่ยคือมันยังมีน้ำมันหนุนตังบนอยู่เรื่อยๆเจ้าน้ำเลยแห้งบ่ปอเยอะเนาะ ฝนบ่ตกบ้านอย่างหนึ่งมาสามวันแล้วเจ้า แต่ได้ยินเสียงฟ้าห้องฟ้าอย่างอยู่เนาะน่าจะตกตังบนเจ้านี่ น้ำมันเลยบ่แห้งเยอะเท่าที่ควร ยีนึงว่าจะบัดทายทำคลิปเจ้าวันนี้ ยีนึงมาลองยกดูแล้วโอ้ยเห็นปลาใหญ่ออกนักขนาดเจ้า แหวดหิมนี่ก็มีเนาะ เมื่อกี้นี่ปลานิลตัวยังใหญ่เลยปุ่งออกจากมีหนึ่งไปเหียเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาตรงนี้อีกตัวแล้วเนี่ย ยีนึงจะลองยกมือเดียวก็พอ คาดว่าวันนี้น่าจะได้ช็อตเด็ดเจ้านี่ เลยอยากถ่ายทำให้ดูเนาะ ได้ก่อนฮะ โอ้ดักแซบ แค่เจ้าบอลรุ่นเออบ่อู้เยอะเนาะเดี๋ยวมารุ่นด้วยกันวันน้ำแห้งนี่เจ้า ว่าจะปอหมอนปอหมานก็ เห็นเนาะเจ้าเนาะ เจ้านี่เจ้า ยีนึงได้ปลาบึกน้อยเจ้านี่ นี่เนาะ แต่อีกนึงจะบ่เอาเจ้าอีกนึงจะปล่อยปล่อยให้มันอยู่ในน้ำมะนี่เนาะ เนี่ย ปล่อยเจ้า ไว้ให้มันใหญ่ <laughs> ลองดูนะเจ้าเนาะ โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ยอยู่ข้างนอกตัวใหญ่ด้วย ได้ไหมเอ่ย ปลาเนื้อนวลเจ้า เออเอ้ยบ่ได้ ติดหน่อยเดียวเนาะ โอ้ วันนี้หญิงหนึ่งกะจะมาถ่ายทำคลิปแล้วเจ้าเพราะคิดว่าป่าอาจจะแบบพอเข้าเนาะ อาจจะมีอยู่แต่ว่าอาจจะไปเยอะเนี่ย แต่หญิงหนึ่งเห็นป่าใหญ่ออก รอบนี่เลยเจ้านี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วก็เมื่อกี้นี่ป่านินน่าจะเป็นป่านินอะหันน้อยเดียวอะ มันออกจากขานี่ไปเหี่ยเจ้านี่ เลยกลัวผาดช็อตเด็ดเนาะเผื่อวันนี้จะโจกจะหมานได้ช็อตเด็ดปลาใหญ่ปลาหลวงกับมู เลยถ่ายทำให้ดู ตะกี้นี่ก็ได้ปลาบึกเจ้าปลาบึกน้อย ตัวแรกนี่ไทยไทยไทยให้พออยู่เนาะ แล้วอย่างหนึ่งก็ปล่อยไปแล้วมันมาเข้าใหม่คาดว่าจะเป็นตัวเดียวกัน แต่แหมกำก็เข้ามาแหมเจ้านี่แหมกำนี่น่าจะคนละตัวเจ้า คาดว่าป่าน่าจะหลุดจากบ่อตังบนบนหนักขนาดเนาะ ดูปลาออก คาดว่าน่าจะพอมีรุ่นเจ้าวันนี้ มันจะมาหรือมันจะไปข้างๆ ปลาสร้อยเจ้า เด็กรุ่น ปลาเนื้อนวลนี่นึ่งได้หลายตัวแล้วเจ้านี่ มาลองสักกำแล้วเนาะ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายทำให้ดู ขอให้มวนให้หมานอย่างที่คิดนะ ขอให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆเข้าช็อตเด็ดๆให้กำเตอ มาออกใกล้ๆลองพอแล้ว เอาก่อน อืมเข้าอยู่เจ้านี่ ตัวน้อยจังมัน น้ำมันม่วนเข้ามาอินปลาป่ามาตัวเจ้านี่ น้ำมันม่วนเข้ามาอิน โอ้ย น่าจะม่วนนาน นี่เห็นมันมาอยู่ หลายตัวอยู่เจ้า เอาหัวหน้าจำเนาะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เก็บหมดค่ะ นี่ <laughs> มันมันมัน อึบอึบอึบหนึ่งตัว สองตัวสามตัว สามเจ้าจะหลอด เดี๋ยวพูดก่อน รอรุ่นป่าใหญ่มาออกใกล้ๆเนาะไปยก น้ำวนเข้ามาเนี่ยเจ้ามีโอกาสได้นะ ถ้าน้ำนิ่งๆนี่บ่ค่อยบ่ค่อยได้เจ้า โห ขำ ได้อยู่ ใส่งามอยู่เจ้าวันนี้ป่า โอ้ยยังใหญ่ <laughs> น้ำนิ่งด้วยจะบ่มีปลาอุ้ยหลายอยู่ สามตัวเจ้า น้ำมันวนมาแล้วก็ทีนี้มันนิ่งไปเนาะ หนึ่งลองยกคอ ขาบอยู่แต่เลยอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งจืดเลยเจ้า นี่ โอเค โอ้ยได้แล้วได้แล้วปลานิล นี่หนึ่งตัว ปอใหญ่ แต่เก็บแต้มไว้ก่อนเจ้า <laughs> มันเหมือนเหมือน แล้ว แสดงว่าพระเจ้าได้เป็นปลานิลนะเจ้านี่เจ้าตัวใหญ่คนนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยสลากห้ามตัวมัน นี่ ใส่มันปอใหญ่ ใส่พอดีกินเจ้า ตัว โอ้นึกว่าหายแซ่บอีก ปีกเจ้า นี่คือปลาปีก ปลาปีกคือหลังมันจะเป็นหนามเนาะ สองตัว หนึ่งตัว โอ้ยหลายตัวอยู่ ก็เป็นปลาสลาด ซอยกันเจาะ หมายนี่ อันพื้นที่จำกัดหน่อยนะเจ้าเนาะ หนึ่งศูนย์โคอยู่นี่เจ้า พื้นที่อาจจะแคบหน่อย เลยทุลักทุเลในการเก็บปลาหน่อย เที่ยวหมดอย่างนึงก็ เที่ยวแบบแป่เจ้า ไม่มีแรง ก็ค่อยเพี้ยวกำหน่อยกำหน่อยนะ ปลากระดีเจ้านี่ สองตัว เนื้อนวลแน่นอน สองตัว ปลานี่มันมาโดดเจ้า ปลานี่มันจะมาโดดเนาะ ใส่โอเคเลย นี่ ลอง ตึ่มเข้าแต่จะมีวางเร็ว ยกเร็วตึ่มเข้าเนาะ โอ้ยตัวน้อยทั้งนั้น ตัวไปหมดได้อยุเจ้าตัวนึง ตัวใหญ่อยู่ ตัวน้อยจะปล่อยไปเจ้าลูกปลาตะเพียน ปลาเนื้อนวลอีกแล้วนี่ใส่นี่โอเคเลยเจ้านี่ ใส่ใหญ่ หนึ่งตัว สองตัว ปลานี่เจ้านี่ปลาขาวอีไทยโอ้ยจะหลอดละตัวนี้ หัวมันทะลุ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ยเกือบมาได้เกือบมาได้ตัวใหญ่สามตัวกันเจ้า ว้าวมาน้ำนิ่งเจ้านี่มันมันมัน ไปปิดตอนไหนเฮียปลาสร้อยสองตัว โอ้ยรอน้ำมาแล้วก็มันหนิ่งเจ้าก็ยก เดายากเหลือเกินปลาวันนี้ ได้ได้อยู่ได้อยู่ มีอีกไหมหนึ่งตัว ต้นตัวกระมวลที่เจ้ามันตัวใหญ่เนาะ โอ้ยยอปุดจัดหนักยอใหม่อยู่นะเจ้านี่ <laughs> ปุดหลายขนาด เนาะ น่าจะมันเข้าก่อน ปลาสลัดแล้วแค่นี้ ปลาตะหนอกแล้วค่ะ ปลาสลัดแต่เจ้า <laughs> เข้าตัวเดียว วางวางนี่ เออ ได้ไป ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โหออกไปสองตัว โอ้ยเสียดาย โอ้ตัวใหญ่ๆออกไปเนี่ย สองตัวกันน่ะ นึกว่าจะมาป้นเนาะ ปลาสร้อยมนเจ้าโดดเก่ง เสียดายมาก อืม พี่ก้าพี่ก้าพี่ก้า สามตัวเจ้าคันนี้ โอ้มาเพะมาเพะ หลุดวงโคจร เจ้า เอา ติดอีกแล้วโอ้ยป่ากระโดด นี่ก็ขำ อี โอ้ยนี่เจ้านี่มึงได้มาแล้วปะนิ้นเข้าประทายคลิปมึงเข้าซะนี่ ตัวใหญ่กว่าตัวแรกเนาะ หนึ่งหยุดถ่ายคลิปแล้วเจ้าไม่ได้กับปลาสร้อย จะสุ่มยกปลาใหญ่เนาะก็เลยเลิกถ่ายคลิป พักกล้อง ดันมาเข้าตอนนี้ นี่ ใหญ่อยู่เจ้าดู โอ้โหนี่เจ้า ได้มาแล้วปลานิล สองตัวเจ้า แก โอ้ยเวลาถ่ายทำบักเข้าเฮ้ยเจ้านี่ นี่เข้าคำสองเลย นี่ ตอนไทยทำได้กับปลาสร้อยเนาะ อันนี้กับปลาสร้อยหายแซ่บหมดแล้วเจ้านี่ ก่อยยองแล้วเนาะปลาเนี่ยใจเวลาเมินอยู่เจ้า กว่ามันจะเข้าเท่านี้เนาะ นี่สองตัวก็นะมันมันมัน มาถึงช่วงบ่ายๆอีทีไร ไอเสียงฟ้าห้องแล้วเจ้าเนาะตั้งไม่สายเป็นเจ้า แล้วก็พอฟ้าห้อง ปลาก็จะเริ่มหาย <laughs> อ่าตลอดเวลาเลยเจ้ามาสองสามวันนี้แล้วเนาะฟ้าห้องช่วงบ่ายแต่บัดตกนะเจ้ามันไปตกตั้งใดบุ้ง ฟ้าห้องปุ๊บกับป่าหายปั๊บ ทีนึงก็หยุดถ่ายทำไปแล้วเจ้า กะว่าถ้าได้ป่าใหญ่ก็ถ่ายทำให้พออีเนาะ มาอีกตัวละ โอ้ยมาละเดี๋ยวก่อน วางก่อน ตันกันเนี่ย ยกไปเหี่ยก่อนเมื่อกี้ขยิกไปเหี่ยก่อน ไม่ได้สักตัว เอาใหม่เอาใหม่ ยกก่อนก่อนจะป่าออกเนาะ รวมกันเจ้า อุ้ย กี่ตัว สองตัวโอ้ได้ตัวใหญ่ แกโอ้ยมันเงียบไปจัดเมินแล้วเจ้านี่ มันก็ยังรอสุ่มรุ่นป่าใหญ่อยู่เหมือนเดิมเจ้า โอ้ ไปไหนกันเนาะ โอ้ เยอะขนาดเลยเจ้า นก ปากห่าง ดูไปทางปุ่นเจ้านี่ เป็นพันตัวเลยอะ เจ้าอันเจ้าตะเพียน <laughs> โอ้ย ไม่ได้ช็อตเด็ดเลย เวลาจับช็อตเด็ดมันตึงเข้าเขาเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้บ่ายสามแล้วเจ้าฟากห้องขนาดเลย ตั้งไม่สายพุ่นเนาะ ขอเก็บเห็นสักช็อตนี่เถอะ ป้าห้องมาตั้งไม่สายพระเจ้าดีหนึ่งเยอะดู ตะเพียน นี่ นอกจากป่านินกับปลาตะเพียนนะแก้วันนี้ เจ้ามามันมา ตรงนี้ห่อนขนาดแต่เมฆฝนมาพ่นแล้วเจ้าดู ลงเม็ดแล้วด้วย ห่อนขนาดเจ้านี่สีหนึ่งอยู่เนี่ย ฝนตกตั้งปุ้นนะเจ้าเนาะ ตอนนี้ห่อนขนาดเลยเจ้า ลมก็บ่มี ยิงใส่หมวกปอบ่ได้ ห่อนหายใจบ่ออก ในนึงห่อนวาบวาบเลยอะ เออไปปุ่นค่ะ ตัวเดียวเท่านั้นหรือ ป้าห้องปลากระหายเนาะเจ้าเนาะ โอ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วเจ้าโอ้มา มาได้มาน้อยๆมาหนักตัวเอง โอ้ยหยุดไทยทำก่อนเจ้า อ่าเจ้านี่เจ้ากว่าจะเดินทางถึงบ้านเนาะอีหนึ่งเปียหมดเจ้านี่ อ่ะป้ามาดูผลสรุปของอีหนึ่งวันนี้นะเจ้า นี่ <coughs> ได้ปลานิลสี่ตัวเจ้า นี่ตัวแรก นี่เนาะ แล้วก็ปลาตะเพียน แล้วนั่นก็จะเป็นปลาสร้อยเนาะเจ้าเนาะปลาสร้อยตัวใหญ่ไส้งามอยู่เจ้า หนักอยู่เนาะ นี่เจ้าผลงานวันนี้หม่อนหมานอยู่ ตอนนี้ก็ บ่ายสามเจ้า เกือบบ่ายสี่แล้วเนาะ ก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะเจ้าเนาะ พอได้ม่วนได้รุ่น ม่วนหมานอยู่เจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกหนึ่งด้วยเจ้าเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งในคลิปหน้าเจ้า